สวัสดีค่ะฝั่งอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุขุสุขคน
สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ทรายจะพาน้องเมลีปั่นจักรยานไปบ้านใครคะ
น้าจอย
บ้านน้าจอยค่ะพี่น้องคะเป็นอีก adventure หนึ่งเนาะที่ยังไม่เคยทำจ้ะ อัน ถ้าขับรถยนต์เนาะค่ะไปบ้านน้าจอยก็ประมาณเกือบ 20 นาทีเลยจ้ะอันนี้จักรยานเนาะจักรยานจะใช้เวลานานเท่าไหร่มาจับเวลาดูเนาะค่ะทรายยังไม่รู้ว่ามันระยะทางกี่กิโลเดี๋ยวทรายจะจับดูเนาะค่ะว่ากี่กิโลเมตร จะใช้เวลากี่นาทีประมาณนี้เนาะจ้ะโอเคไปกันเลยค่ะ โอเค <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะคุณ เด็กหน่อยอยู่ข้างหลังคุณจ้ะ <laughs> น้องเบลีอยู่ข้างหลัง โอเคเลยค่ะ วันนี้อากาศดีจ้ะ อากาศแบบ เป็นใจมากๆเลย แดดแต่ว่าไม่ร้อนจ้ะกำลังพอดีจ้ะ เวลาปั่นไปนี่ก็จะอุ่นเนาะพี่น้องคะนั่นละมา เดี๋ยวจะพาไป ชมฟังทางบ้านนะจอย อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะปั่นไป ปกติปั่นไปยังไม่ถึงจ้ะอู้คนแซงหน้าแม่ไปแล้ว <laughs> น้องเมลีแซงหน้าแม่ไปแล้ว เนาะปกติทรายปั่น ยังไม่ถึงสักทีนะจ๊ะไอปั่นไปประมาณ 30 นาที ก็ไปจอดยังไม่ถึงเนาะจ้ะครึ่งทาง โอเคเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าจะกี่นาทีลูก How many minutes เมลีว่า <laughs> ไปกันเลยค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ทีมนี้มีอยู่แค่สองคนนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพ่อไม้ไปทำงานเนาะจ้ะ ถึงได้หาอะไรทำกันสองคนมันเป็นวันหยุดน้องเมลีนะจ๊ะ อากาศดีๆแบบนี้ต้องออกกำลังกายกัน เส้นทางการปั่นจักรยานก็ประมาณนี้แหละจ้ะ มีแต่เส้นที่ จะไปบ้านน้าจอยอีกครึ่งทางนะมันถึงจะเป็นแบบว่าถนนใหญ่แต่ว่าเราก็จะมี ฟุตบาทที่ว่าให้เด็กน้อยปั่นได้นะจ๊ะเนาะ โอเคไปกันเลยจ้า คนหน่อยๆนะปั่นเก่งเก่งหน่อยๆนะ <laughs> มาเร็วๆลูกเร็ว ถึงเลยค่ะ ถึงนี่ปกติแล้วค่ะ พวกทรายกับพ่อไม้กับเมลีจะถึงตรงนี้ แล้วก็จะกลับไปเนาะจ้ะตอนนี้
We're starting a new adventure.
โอ้ อะไรนะ again.
We're starting a new adventure.
We start new adventure พี่น้องคะนี่แหละ ก็จะตรงไปนี้ไปบ้านนะจอยทีนี้จ้ะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นแบบนี้จ้ะเป็นข้างถนนใหญ่เนาะเราก็ขี่ในฟุตบาทได้จ้ะขี่ช้าๆเนาะจ้ะพี่น้องคะ บางคนที่เป็นนักปั่นมากๆเขาก็ปั่นในถนน แต่ว่าไอ้พวกทรายจะปั่นในฟุตบาทนะจ๊ะ เมลี่อยู่ไหน <laughs> อยู่นี่ถึงแล้วพี่น้องคะใช้เวลา1 ชั่วโมง 30 นาทีเนาะเพราะว่ามันมากับเมลี ถ้าทรายมาเนี่ยประมาณ1 ชั่วโมงนะทรายว่า
Turn, Mum.
โอเค น้องเมลีเขาแบบว่าไอเดี๋ยวก็จอด เดี๋ยวก็พัก เดี๋ยวก็ไม่ปั่นแบบว่าจูงเอาตรงไหนที่มันขึ้นโนนนะสินะ
Now turn again.
<laughs> Turn again เมลีว่าตรงไหนที่ขึ้นค้อยขึ้นเนินขึ้นอะไรนะน้องเมลีเขาก็จูงเอา อันนี้คือเข้าเขตหมู่บ้านนะจอยแล้วก็เลยพากันจูงเอา โอ้ <laughs> ไปเมลีไปก่อนแม่ แอนดี้ไม่อยู่จ้ะลูก นี่นะจ้า หลังจากไอ้ถึงบ้านจอยเนาะกินข้าวกินน้ำเสร็จพี่น้องค่ะจะพากันเดินเล่นเนาะบางทีนี่ไซเห็นไอ้แอปเปิลอีกพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจจะถ่ายให้ทุกๆคนดูจ้ะเนาะเป็น crab apple เหมือนกันเนาะค่ะ Crab apple ก็จะมีหลายพันธุ์เนาะพี่น้องมีหลายพันธุ์มีหลายสี อันนี้ไซเจอสีเหลืองที่ไซยังไม่เคยถ่ายให้ใครดูเลยไซก็เลยสนใจจะถ่ายให้ดูเนาะพี่น้องจ้ะนั่นแหละค่ะ โอเค ไปดูกันจ้ะ ดูค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่ง อันนี้ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเนาะแต่ว่าก็เป็น crab apple crab apple เหมือนกัน พันธุ์สีเหลืองลูกกลมๆ อันที่ไซเคยถ่ายจะเป็นพันธุ์สีแดงลูกเหมือน พุทราบ้านเราลูกเรียวนิดหนึ่งเนาะพันธุ์แบบนี้จะมี สีแดงก็มีจ้ะเดี๋ยวไซถ่ายให้ดูแต่อันนี้คือสีเหลืองเลยพี่น้องค่ะป้าดจอย
<laughs> สวย
<laughs> สวยฟังจิล่ะ พี่น้อง ลูกมันเหมือนเชอรี่นะจอยถ้า
ใช่
แต่ว่าสีเหลือง
ชิมให้ดูชิมให้ดู ชิมให้ดู
ให้จอยชิมให้ดูจ้ะ แม่นางใต้ต้น
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวใช่ไหมจอย
เปรี้ยวแล้วฝาดพี่
อ๋อไม่อร่อยเหมือนพันธุ์ที่เราเก็บ
พี่ลองกินอันนี้ก็มันก็โอเคแต่มันเปรี้ยวมากกว่า อืม
โอเค เดี๋ยวพี่จะชิมดู แต่ว่าถ่ายให้เพื่อนดูก่อนมันพี่น้องจ๋าเอ้ย มันน่าสะอ่อนเนาะ
อืม
พันธุ์นี้ใส่พวกใส่กับจอยไม่เก็บกินจ้ะเพราะว่ามันออกเปรี้ยวจอยว่าออกเปรี้ยวแล้วก็ออกฝาด
ฝาดจะฝาดติดคอเนี่ย
เนื้อมันแข็งกว่าเนาะจอยเนาะไม่กรอบเนื้อแข็งจอยว่านี่จ้ะพี่น้อง
ไม่อันนี้เราก็ไม่แข็งมากแล้ว
ใช่ไหม โอ้ยเบิ่ง มันตาหักเหมือนที่ทรายบ้านนั่นแหละน่ารักไหมจอย ก็เลยถ่ายสู้เพื่อนๆเบิ่งสีมันสะท้อนแสงเนาะ โอ้ยจอยเป็นกำๆอยู่ภาษาอีสานก็คือดกมาก
กิ่งแทบหัก
เออกิ่งแทบหักว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งไส้สิซิมให้เบิ่งรากดินเลยเด้จอยเบิ่ง
ขอหน่อยนึงไปดู
เบิ่งป๊าดว่าเป็นตาหักแต่ สะท้อนแสงว่าจอย
บอชัดแจ๋วมาก
เบิ่งไส้สิซิมให้เบิ่งพี่น้อง Not bad.
มันก็กินได้พี่ก็อร่อย
Not bad.
แต่ว่า
ถ้าตำจะอร่อย
ใช่เอาไปตำอร่อยใส่น้ำปลาร้ามันจะออกฝาดๆเฟื่อนๆหน่อยเนาะแต่ว่ามันเปรี้ยวมากอยู่นะ
เนาะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากอยู่แล้วก็มีออกฝาดด้วย
อืม มันคล้ายๆลูกอะไรบ้านเราออกฝาดๆอะลูกหว้า
ลูกหว้าไม่เปรี้ยวไง
เออ
ลูกหว้าหวานฝาดแต่ว่าอันนี้เปรี้ยว
เปรี้ยวฝาด
ฝาด
เฟื่อนๆนะ
ถ้าตำอร่อยจ้ะพี่น้อง
ใช่
ถ้าตำอร่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ไส้บ้าน่าจะอร่อย
แซ่บอยู่แล้วจ้ะ
ลูกเหมือนเชอรี่เลยนะจอยเนาะ
อือฮะ อืม แซ่บแน่
เหมือนเชอรี่เอากินไปกินมาแซ่บอยู่เด้อจอย
ก็แซ่บอยู่ยายมันทำให้เราแบบคอแห้งๆนะแล้วทีนี้เนาะน้ำลายแตกเลย นู่นน่ะเจ้าต้องพาเดินไปมุมนู้น
ไหน
มุมเนี้ยพวงใหญ่ๆนะ เนี่ย
มันสะอ่อนแท้ พันธุ์นี้มันออกที่หลังเนาะ
จ้ะ
พันธุ์ที่เราเก็บ สีแดง
อะ มันร่วงแล้วอันนั้นน่ะ
มันร่วงแล้วตัวนั้นน่ะพันธุ์แดงๆที่เหมือนพุทราเนี่ยมันจะลูกเรียวๆนั้นอร่อยที่สุดที่สุไส้กินมาเลย
เออ เออ เออ
ครับแอปเปิล ถ้าแค่แอปเปิลสีเขียวๆเนี่ยยิ่งมีแต่เปรี้ยวนะจอยที่อยู่ป่าเนี่ยเปรี้ยวอันนี้อร่อยอยู่จอยแต่ว่าสู้พันธุ์นั้นไม่ได้แต่ว่าโอเคอยู่นะ
ใช่ใช่ ใช่ เออ
ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย สะออนจ้ะพูดได้คำเดียว คือสะออนพี่น้องเบิ่ง ถ้าเก็บไปตำนี่จะอร่อยอยู่จ้ะเหมือนที่ทรายชิมให้ดูเนาะลูกเพิ่นน่ะกลมๆจ้ะเบิ่งลูกกลมๆมันจะเด็ดให้ดู โอ้ยเบิ่ง น้องเมลีไม่ได้มาเลยจ้ะน้องเมลีอยู่กับพี่ไมค์ ลูกสาวจอยนะคะเบิ่งลูกกลมๆเหมือนเชอรี่จ้ะแต่ออกเป็นสีเหลืองเนาะ มันจะมีอีกพันธุ์แบบกลมแบบนี้แล้วสีแดงเดี๋ยวทรายจะถ่ายให้ดูมันยังไม่สุกมาก เนาะ เบิ่งจ้ะโอ้ย เอาเก็บไปฝากน้องเมลีสัก2 ลูก 3 ลูกจ้ะนี่เบิ่งลากขี้ดินอยู่พี่น้องเฮ้ย สินอนถ่ายนั่งถ่ายได้บ่นอนถ่ายนั่งถ่ายแต่จะเก็บสัก 3-4 ลูกไปฝากลูกสาวจ้ะ พันธุ์นี้เขายังไม่เคยเห็นน้องเมลี เห็นอยู่ไกลๆจ้ะ เห็นตอนขี่รถผ่านไหมเบิ่ง ป๊าดพี่น้อง ลากขี้ดินอีหลีเด้เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย ให้มาสะอ่อนเนี่ยมื้อเจ้ามาสะอ่อนน้ำไส้เนี่ย อันนี้ตำจะอร่อยจ้ะเมื่อใส่ชิมไปตะกี้นี่ ถ้าตำนี่จะอร่อยมากๆเลยจ้ะ โอ้โหดกกว่าสีแดงอีกจ้ะ แต่นี่เป็นสีเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด นี่ลูกใหญ่ เบิ่ง โอ้ยมันมีหลายอย่างเนาะค่ะให้ดูอยู่แถวอยู่นี่ นี่ ฝั่งนี้ไม่ค่อยอันนั้น ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ไม่โดนแสงมั้งใช่ป่ะ เบิ่งตามพื้นเด้อพี่น้องตามพื้น ถ้าเป็นบ้านที่อีสานก็จะเป็นพุทราที่เกิดไอ้ตามป่าเนาะจ้ะเนาะตามบ้านตามหมู่บ้านเขาใส่เก็บกินเห็นไหมจ๊ะเก็บพุทราสินะคะรูปแบบนี้เลย พุทราเล็กไหมจ๊ะ บักกะทันเล็กเนาะภาษาอีสาน ภาษาอีสานแล้วก็ภาษากลางวันละค่ำนั่นแหละจ้ะเห็นบ่ นี่ ตอนสมัยเด็กๆไปเก็บกินไหมจ๊ะ เก็บพุทรากินมึง อันนี้คือใต้ต้นค่ะจ้ะ <laughs> ใต้ต้นมันไม่ค่อยเห็นเนาะมันต้องไปออกไปข้างนอกต้นก่อน ทางไหนที่โดนแสงมันถึงจะเหลืองจ้ะ เหลืองอลามมึง โอ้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 สะออนพี่น้องสะออน มึง สะออนมากๆค่ะพี่น้องตื่นเต้นพร้อมเพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะมาอยู่8 ปีนี่เพิ่งได้ชิมสีเหลืองครั้งแรกจอยที่ได้ชิมสีเหลือง ที่ได้เห็นสีเหลืองแบบไอ้ใต้ต้นเลยแม่จ๋าเนาะสะออนแล้วก็ออนซอนแม่จ๋า ตื่นตาตื่นใจภาษากลาง <laughs> โอ้เดี๋ยวสิทายต้นนี้ให้เบิ่งจ้ะทางนู้น2 ต้นแล้วทางนี้อีก1 ต้นแล้วก็อีกทางนู้นอีกจ้ะ เป็นไม้ประดับเนาะจ้ะเนาะเป็นไม้ประดับ เบิ่ง มาดูต้นนี้จ้ะ ต้นใหญ่เลยเด้จ้ะเห็นบ่นั่นไอ้นั่นมันโคลนต้นมัน ต้นใหญ่แล้ว มันจะออกไอ้แบบที่สังเกตด้วยจอยมันจะมีฝั่งที่มีแดดเนาะจอยฝั่งที่มีแดดนี่จะสีสวย ฝั่งที่ไม่มีแดดมันจะไม่ค่อยขึ้นเห็นมาเนี่ยจ้ะกลางๆแถวนั้นนี่มันจะมาขึ้นทางนี้ที่แดดส่องถึงอุ้ย งามงามพี่น้องเอ้ย บ่อยากไปละจอยอยากอยู่ทั้งวันละจอย <laughs> อยากอยู่แบบนี้ทั้งวันแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง มันลูกเล็กเกินที่จะเอาไปผ่ากินแต่ว่าเอาไปตำน่าจะอร่อยเดี๋ยวใส่จะกัดให้ดูมันจะมีไอ้นั่นมันจะมี เมล็ดด้วยจ้ะเด้อเหมือนเมล็ดไอ้ แอปเปิลนั่นแหละจ้ะแต่ว่าจะเล็กเนาะตามลูกของมัน นี่ ใส่กัดให้ดูจะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่พี่น้องจ้ะ ดู เม็ดมันก็จะเป็นแบบนี้จ้ะใส่แกะออกให้ดูเนาะเมล็ดเล็กๆค่ะ เล็กๆไม่รู้มันจะปลูกขึ้นไหมเด้อมีคนถามว่าเอาเม็ดมันมาปลูกหน่อยได้ไหมใส่แกะไว้อยู่เด้อแต่ไม่ใช่พันธุ์สีเหลืองจ้ะ พันธุ์สีแดงใส่แกะไว้อยู่เดี๋ยวกลับบ้านจะเอาไปฝาก แกะได้ไม่เยอะจ้ะ มึงอันนี้สุกเต็มที่แล้วจ้ะสุกเต็มที่แล้วร่วงเต็มเลย อันนี้ ต้นนี้จะฝาดนำตัวนี้ต้นนี้มันจะ เวลาสุกมากๆมันจะไม่เปรี้ยวมากนะมันฝาดไหมจ้ะเบิ่ง โอ้ยเบิ่ง โลนลงขี้ดินเต็มมึง ดูจ้ะเต็มขี้ดินอยู่ใส่สะอ่อน <laughs> ใส่เก็บมากินกินไปด้วยจ้ะ <laughs> ชิมให้ดู ไม่กรอบค่ะตัวนี้เพราะมันสุกแล้ว มันสุกมากแล้วจ้ะ สุกเต็มที่นะจ้ะมันจะไม่กรอบมันจะเป็นแบบว่า เป็นไอ้อย่างก่อนนิ่มนิดนึงนะจ๊ะนิ่มนิดนึงแล้วก็จะมีฝาดนำถ้ามันสุกมากๆจะฝาดนำ ถ้ามันเหมือนต้นนั้นน่ะมันจะเปรี้ยวนำต้นนั้นยังไม่สุกมากต้นนี้สุกมากจับแล้วร่วงเลยจ้ะ เม็ดเพิ่น สะออนพี่น้องค่ะ อย่ามาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วจะทางฝั่งบ้าน บ้านน้าจอย บ้านที่น้าจอยอยู่นะจ๊ะหมายถึงหมู่บ้านที่น้าจอยอาศัยอยู่เนาะ พากันปั่นจักรยานมากับน้องเมลีจ้ะ โอ้เบิ่งอันนี้มาแอปเปิลใหญ่ด้วยบ้านนี้พี่น้อง
นี่เราจะเก็บกิน
แอปเปิลใหญ่
อันนี้ยังอันนี้ก็คือกินได้แล้วเพื่อน
เริ่มสุกกินได้แล้ว
นี่กัดให้ฟังกัดให้ฟังกัดให้กินให้ดู
<laughs> เปรี้ยวไหมจอย
สุดยอดของความเปรี้ยว
<laughs> เปรี้ยวว่าสันจอยว่าเอาลูกมันไม่น่าจะเปรี้ยวเนาะค่ะพี่น้องเบิ่ง เพิ่นให้เก็บกินได้เด้อจ้ะแต่ว่าจอยว่าเปรี้ยวว่าสันโอ้เบิ่ง
เปรี้ยวแล้วก็เปลือกแข็งจ้ะ
เยอะมากเลยจะดกมากเลย อันนี้ก็คือแอปเปิลอีกพันธุ์หนึ่งมันมีหลายพันธุ์จ้ะแอปเปิลนะพี่น้องคะเว้าบ่ถูกดอกว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนเนาะ
ข้างบนมีแต่
เบิ่งหุ่น แต่มันไม่ใช่ครับแอปเปิลอันนี้ก็คือแอปเปิลนี่แหละ แต่ว่าเปรี้ยวว่าสันจอยว่าพันธุ์นี้น่ะ
จอยก็จะใส่ในนี้คืน
เบิ่ง <laughs> ป้าดนี่แหละมาดูความแตกต่างกันถ้าครับแอปเปิลสีเขียวเด้อตอนกลับไปทรายจะถ่ายให้ดูอย่าไปเก็บกินนะนั่นเปรี้ยวจี๊ดท้องเสียเลย มันมีหลายพันธุ์เนาะอันนี้แอปเปิลพันธุ์ธรรมดาแล้วนี่แหละแต่ว่า ยังเปรี้ยวอยู่จอยว่าดกดกเบิ่งเนี่ย สีมันงามๆเนาะจอย
งามอยู่
เอาไปกินส้มเนาะจอยเนาะแต่ว่าพี่มีเยอะแล้วพี่มีเยอะแล้ว
ใช่เก็บได้
มึงเอามาจากบ้านชาลอนมาจากบ้านลุงชาลอน เอามาถ่ายให้ทุกคนดูเบิ่ง จอยจะชิมให้ดูลูกนี้ จอยว่าเปรี้ยวเบิ่งสิเปรี้ยวส่ำใดจอย จะชิมให้ดูจอยว่าเปรี้ยวใส่ว่ายังไง มันก็ไม่เปรี้ยวมากนะจอย
ก็พี่กัดแค่นั้นนะพี่กัดคำใหญ่ๆเหมือนจอยดิ
<laughs> ไม่เปรี้ยวมาก แต่ว่าเปลือกแข็งจนรุ่นนี้เนี่ย
เปลือกหนามาก
เออเปลือกหนาพันธุ์นี้เปลือกหนา พอกินอยู่
ใช่ไหม
พอได้พอได้
เนี่ยจ้ะ ที่โรงเรียนจอยทำงานเนี่ยแหละจ้ะในโรงเรียนเลยจ้ะ
ถ้าสุกกว่านี้เนาะจะอร่อยอยู่นะจอย
ใช่ไหม
อืม
อันนี้มันยังไม่สุกแต่มันก็ร่วงทิ้งเยอะ
อืม
ดกมากจ้ะดกจนแบบว่าไม่รู้ว่าลูกหรือใบผสมกันจ้ะ เอาอีก คือความเหนียวมันแล้วมันเหนียวเปลือกเหนียวเนาะ
มันอร่อยอยู่แต่เปลือกมันเหนียว พันธุ์นี้
ไม่เคยได้กินเนาะพี่ไม่เคยกินพันธุ์นี้เนาะ
เปลือกเหนียว อืม
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะแซ่บอยู่
พริกเกลือ
อืม
ที่อังกฤษช่วงนี้ของฟรีเยอะจ้ะเพื่อนๆ ช่วงหน้าผลไม้ก็ของฟรีเยอะทั้งของป่าของปลูกจ้ะ
อืม อันนี้เพิ่นบอกเก็บเลย
เพิ่นบอกให้เก็บจ้ะ
อืม
ไม่เก็บได้ไงเพื่อนๆน่ะเขาจะ ร่วงทิ้งน่ะ
อยู่กองเต็มดินอยู่ดิ
เนอะเต็มเลยเนี่ย มีแต่มันทั้งนั้นนะเนี่ยแอปเปิล
อืม